วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งตู้โหลดนะครับผมเป็น single phase แบบง่ายๆนะฮะ ตัวนี้ยี่ห้อ นี่นะยี่ห้อตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นบังคับให้ใช้กันดูดนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับไม่เกินห้าสิบแอมป์นะครับ ไม่เกินห้าสิบแอมป์นะครับผมสำหรับขอ ตู้โหลดไฟ สิบห้าทับสี่สิบห้า แอมป์นะครับผม บังคับให้ใช้ตัวกันดูดนะครับ ตัวนี้ได้มาแบบ ฟังก์ชันครบนะครับผมลูกมันก็ง่ายๆนะครับกี่แอมป์กี่แอมป์ ก็ใส่เข้าไปตาม นี่เลยนะครับ สำหรับลูกแม่นะครับผมนี่นะฮะ เข้าข้างล่างเลยนะครับผมแล้วออกข้างบนนะฮะ ใส่นะครับผมใส่ด้านล่างมีขานะครับ ปลาข้างล่างนี่เลยนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ดันข้างบนนะครับผม นะฮะถือว่าจบนะฮะใส่เข้าไปลูกมันก็เหมือนกันนะครับผม ลูกกี่แอมป์อีกแอมป์เว้นช่องมานะฮะตรงนี้นะฮะให้ใส่เข้านะ ใส่ข้างล่างก่อนนะฮะกดเข้าตรงบาร์ข้างล่างก่อน แล้วก็กดเข้าข้างบน นี่นะครับผม นี่นะครับลูกแม่นะครับผม นิวตันเข้าข้างล่างนะครับลายเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ขึ้นลงง่ายนะครับแต่วงจรตัด ตัดเองอัตโนมัติแล้วขึ้นเอง นี่ฮะนิวตันมาจาก เสาไฟฟ้ามิเตอร์นะครับผมเข้าตรงบาร์กาวก่อนนะครับ จากบาร์กาวนะครับเราตัดสายพ่วงเข้ามาตรงนิวตันนะครับอย่าลืมนะครับ เข้าบาร์กาวก่อนเสมอนะครับผม แล้วก็กาวก็ลงเข้าตรงนี้แล้วก็ ออกไป ตีข้างนอกนะครับผม นะฮะตัดสายมาประมาณนี้นะครับผม เข้าบาร์กาวนะฮะ ที่เราใส่ไว้ตอนแรกๆเป็นนิวตันนะครับผม เข้ามาปุ๊บนะฮะ ครับผม เข้าตรงนี้ฮะ ส่วนสายลายครับผมสายที่มีไฟนะครับผม เข้าตรงเบรกเกอร์โดยตรงนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลายเข้าตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนกาวนะครับผมเข้าตรงบาร์กาวนะครับผม แล้วก็ต่อเข้าดินนะครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ